วิธีการจองซื้อหุ้นกู้ดิจิทัลของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ ครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า ผ่านจองผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังนะครับ นี่คือวิธีการจองซื้อแบบนะครับ แบบจับมือทำเลยนะครับ ผมมีบอกเลยรายละเอียดการจองซื้อต่างๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะดูคลิปนี้ให้จบมีวิธีการจองซื้ออย่างแน่นอน โดยหุ้นกู้ดิจิทัลของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า ที่จะครบกำหนดไถ่ถอน สองห้าหกเก้า นะครับ เป็นหุ้นกู้อายุ สี่ ปี ให้ดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนนะครับ เสนอขายต่อประชาชนคนทั่วไปอย่างเราๆสามารถจองซื้อได้โดยเสนอขายราคาหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จองซื้อขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาท หรือ ห้า หน่วยเท่านั้นนะครับ และทวีคูณครั้งละ ห้าพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ สามารถจองซื้อผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังง่ายๆ เพียงแค่ใช้แอปเป๋าตังนะครับ แอปเป๋าตังที่เราใช้คนละครึ่งนี่แหละนะครับ สามารถจองซื้อหุ้นกู้ได้นะครับโดยคาดว่าจะเปิดขายวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า เพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาเล่าให้ฟังก่อนจะได้เตรียมเงินกันได้ถูกนะครับ ไปดูเลย หุ้นกู้ตัวนี้นะครับ หุ้นกู้ตัวนี้สามารถจองซื้อผ่านเป๋าตังได้นะครับ โดยเป๋าตังอยู่ในเครือของธนาคารกรุงไทยนะครับ หรือสามารถติดต่อสอบถามธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับ อันนี้พูดไปแล้วจะไม่พูดซ้ำนะ แต่คำเตือนก่อนนะครับ ก่อนจะไปรู้วิธีการจองนะครับ ต้องเตือนก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูล และทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ทุกประเภท หมายเหตุบริษัทอยู่ในระหว่างยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลและร่างสื่อชี้ชวนต่อสำนักงานกลต.ซึ่งยังไม่มีผลบังคับใช้ ดังนั้นข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ การจัดสรรจะเป็นแบบ first come first serve นะครับ รายละเอียดก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่จำหน่าย ก็คือมาก่อนได้ก่อนนั่นเองนะครับ มาดูขั้นตอนวิธีการสมัครลงทะเบียนใช้งาน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้นะครับ ซึ่งหลังจากจบขั้นตอนไปแล้วคุณก็สามารถที่จะไปจองซื้อกันได้ในวันเวลาดังกล่าว สิบแปดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ ขั้นแรกนะครับต้องลงทะเบียนแอปเป๋าตังกันก่อนนะครับ ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมานะครับ ยืนยัน เค วาย ซี Consent นะครับ ลูกค้าต้องยินยอมเท่านั้นนะครับ จึงจะเข้าไปสู่หน้าถัดไปนะครับ กรอกข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ แล้วก็เลือกยืนยันได้ ใครที่มีแอปกรุงไทยเน็กก็สามารถที่จะเข้าไปกดยืนยัน หรือจะเป็นสแกนใบหน้านะครับ เลือกวิธีการยืนยันได้เลย A หรือ B นะครับ แล้วก็ตั้งพินนะครับ พิน ยืนยันพินไม่ใช่ตั้งพิน ยืนยันพินนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เรามาดูวิธีการลงทะเบียนซื้อขายหุ้นกู้กันนะครับ เมื่อเราทำการ สมัครนะครับแอปเป๋าตังแล้ว เราก็เข้ามาแอปเป๋าตังนะครับ กดเลือกสมัครใช้บริการนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ซื้อขายหุ้นกู้เนี่ย กดเลือกสมัครใช้บริการนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ เข้ามาสู่หน้าซื้อขายหุ้นกู้นะครับ ก็มีข้อมูลผลิตภัณฑ์ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับ กดถัดไป นะครับ อ่านรายละเอียดการยินยอมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ กดติ๊ก แล้วก็ยอมรับกดตกลงนะครับ แล้วก็อ่านข้อมูลนะครับ การจัดการข้อมูลยืนยันทั้งหมดนะครับ กดยืนยันยืนยันนะครับ ให้ความยินยอมการจัดการข้อมูลยืนยันตัวตนนะครับ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โอ ซี อาร์ สแกนนะครับ สแกนแล้วก็กดถ่ายนะครับ กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สแกนใบหน้านะครับ สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของจริงนะครับ ก็จะมีข้อมูลอ่านข้อมูลทั้งหมดนะครับ เพื่อตรวจสอบและกดยืนยันข้อมูล ระบบจะตรวจสอบข้อมูลสำเร็จนะครับ เมื่อข้อมูลสำเร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อ หน้าหลังของการ์ดซื้อขายหุ้นกู้เมื่อสมัครสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นั่นเอง ต่อมานะครับ วิธีการผูกบัญชีกรุงไทยกับ Wallet หุ้นกู้นะครับ หลังจากที่เราสมัครเป๋าตังแล้ว สมัคร ตัว Wallet ซื้อขายหุ้นกู้แล้วนะครับ เราก็จะมาผูกบัญชีกันเพื่อโอนเงินเข้ามานะครับใน Wallet แล้วก็ไปซื้อหุ้นกู้อีกต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือกดที่เมนูผูกบัญชีกรุงไทยกับ Wallet นะครับ หรือ เลือกตั้งค่าการใช้งานนะครับ มุมขวาบนของหน้าจอนะครับ สองนะครับ เลือกบัญชีกรุงไทยที่ต้องการผูกบัญชี สาม ใส่พินหกหลักที่ตั้งไว้นะครับ ใส่พินไว้หกหลัก ก็เป็นอันผูกบัญชีกรุงไทยสำเร็จแล้วนะครับ วิธีการเติมเงินเข้า Wallet หุ้นกู้นะครับ ง่ายๆก็คือกดเข้าไปที่เติมเงินนะครับ เมนูเติมเงิน เลือกวิธีการเติมเงินจะเป็น Copy นะครับ หรือเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code ก็คือ คุณเอาตัวนี้นะครับ แคปแล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็เปิด ไลน์ ขึ้นมา แล้วก็ใช้มือถือของคุณเนี่ย ในกรณีที่มีมือถือเครื่องเดียวนะ ใช้มือถือของคุณไปที่แอปจ่ายเงินน่ะ แอปโอนเงินน่ะนะครับ แล้วก็สแกนตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ มันก็จะโอนเงินเข้าไป ที่ Wallet ซื้อขายหุ้นกู้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ต่อมานะครับ การซื้อขายหุ้นกู้ เราได้กระบวนการของการ จองซื้อนะครับ จองซื้อสมัครข้อมูล สมัคร wallet ซื้อขายหุ้นกู้ เรามาซื้อหุ้นกู้กันครับ วิธีการนะครับ ก็เลือกเมนูซื้อขายหุ้นกู้นะครับ ไปที่หน้าแรก เอาไปที่ wallet ซื้อขายหุ้นกู้ก่อน แล้วก็เลือกเมนูซื้อขายหุ้นกู้นะครับ ในหน้าแรกของ wallet ซื้อขายหุ้นกู้ เมื่อเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็เลือกหุ้นกู้ที่เราต้องการ มีหุ้นกู้มากมายเลย แล้วแต่ช่วงนะครับ เลือกหุ้นกู้ที่ต้องการลงทุนและอ่านเงื่อนไขและข้อกำหนดต่างๆ จนจบนะครับ พร้อมทั้งรับทราบเงื่อนไขและยอมรับข้อกำหนดต่างๆ ใส่จำนวนที่ต้องการลงทุนนะครับ เลือกจำนวนคือจำนวนหน่วยนะครับ เลือกมูลค่าคือจำนวนเงินนะครับ แล้วก็กดชำระเงินนะครับ ตรวจสอบรายการรายละเอียดและยืนยันการทำรายการจองซื้อ นะครับ แล้วก็ slash ชำระชำระเงินนะครับโอ้ยโทษที โทษที พูดลิ้นพันกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ได้สลิปการทำการเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะโอนเงินเข้าไปนะครับ ก็ซื้อขายเรียบร้อย ต่อมาวิธีการ เช็คประวัตินะครับ ประวัติซื้อขายหุ้นกู้ว่าเราซื้อขายหุ้นกู้ตัวไหนบ้าง ประวัติยังไงนะครับ ก็เลือกเมนูรายการย้อนหลังนะครับ กรณีไม่มีรายการย้อนหลังนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าเปล่า นะครับ กรณีมีรายการย้อนหลังมันก็จะขึ้นนะครับ แท็บมา รายการย้อนหลังจะอยู่ในแท็บหุ้นกู้ เห็นไหมมันจะมีการจองซื้อหุ้นกู้ เห็นไหมติดลบติดลบเงี้ยนะครับ รายการแท็บเงินนะครับ พอมาแท็บเงินปุ๊บ มันก็จะมียอดเงินได้รับดอกเบี้ย ได้รับเรียบร้อย ได้รับได้รับอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า น่าสนไหมน่าสนไหม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือวิธีการจองซื้อหุ้นกู้นะครับ ผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังนะครับ ใครที่ สนใจนะครับ ก็ไปศึกษารายละเอียดก่อน ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการลงทุนในหุ้นกู้นะครับ ไม่ว่าจะหุ้นกู้ตัวไหนก็ตาม สิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ก็คือการเข้าไปอ่านข้อมูล ศึกษารายละเอียดนะครับ ให้ถี่ถ้วนก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งแล้วก็ทุกประเภทด้วยนะครับ อย่า อย่า ใช้ความไม่รู้ในการลงทุนนะครับ ไม่งั้นคุณจะเสียใจนะครับ เพราะนั้นลงทุนด้วยความรู้เท่านั้นนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาเดี๋ยวผมจะมาทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ใกล้ๆเดี๋ยวจะมาทวน ให้อีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ก็ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ